างก็ตามกราบ อ๋อเราก็ต้องคำคำทางไปก่อน นี่เนาะ นี่จะ เหมือนเราหลับตาแล้วเรามืดใช่ไหมจ๊ะ เรายังไม่เห็นช่องทางเข้ากลาง แต่เราก็ต้องทำทำไปก่อนใช่ไหมจ๊ะ จะต้องถามตัวเองทุกวันว่าโอ้ ตอนนี้ใจของเราเนี่ยอยู่ไกลตัว ใกล้ตัว หรือกลางตัว อ่ะต้องถามอยู่ทุกวันนะณช่วงเวลานี้ ใจของเราอยู่ ไกลตัว ใกล้ตัว หรือกลางตัวอ่านี่ถามนะ ถามไปเรื่อยๆมันก็จะสอนตัวเองไปเรื่อยๆอ๋อใจต้องอยู่กลางตัว พอใจจะหลุดไปปั๊บเดี๋ยวเราก็ดึงมาใหม่หลุดปั๊บเดี๋ยวก็ดึงมาใหม่ สักวันก็จะเห็นช่องทางนี่เนาะ อย่างในพรรษาเนี่ยหมูหมูเลยนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลกเนี่ย จะเห็นช่องทางสายกลางจ้ะ ดีไหมจ๊ะ แต่อย่าลืมถามตัวเองอย่างที่ว่านี่นะต้องถามตัวเองเลย แล้วก็อย่าลืมสติสบายสม่ำเสมอแล้วก็หมั่นสังเกต อย่างนี้นะ ต้องสบายสบายเพราะเป็นไปไม่ได้ที่ใครไม่มีอารมณ์สบาย ถ้าไม่มีอารมณ์สบายก็เป็นมนุษย์ไม่ได้ โน่นต้องไปอยู่ในโน่นตรงปูนนั่น ถ้าเป็นมนุษย์ก็ยังต้องมีอารมณ์สบายมีกันทุกคน เนี่ยจะหาให้เจอนะ แล้วก็ทำสบายๆเดี๋ยวอารมณ์สบายก็มา มันจะเป็นกระแสดูดเข้ามาเลย ถ้านึกถึงเรื่องกลุ้มนะจ๊ะเดี๋ยวกระแสกลุ้มมาเลย นี่จ้ะ นึกถึงกระแสสบาย มันดูดมาเลย นี่เนาะ ดีไหม นี่ไงนี่ไงมันจะมีกระแสที่จะดึงดูดเข้าหากันได้แล้วแต่เราจะเลือกเอา นี่เนาะเราจะเลือกอะไร หลังจากตั้งผังแล้วผมก็คิดอยู่ในใจเสมอว่าขอให้มีปัจจัยมาเถอะ